สวัสดีครับ ผมแบงค์ IToYou Channel นะครับผมวันนี้ผมมีของมา Unbox รีวิวให้ดูอีกแล้วนะครับเพื่อน ก็คือ นี่คือ iPad Gen 8 นะครับ สี Space Gray นะครับ ผมซื้อมาจาก Power Buy นะครับ เหตุผลที่ผมซื้อมาจาก Power Buy ก็เพราะว่า Studio 7 อ่ะมีของนะครับ แต่ว่าของมันจะเป็นแบบคนที่เขาสั่งจองไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะมาคอยส่งตั้งแต่วันที่ 1 แต่ของอ่ะเพิ่งจะมามีขายตามหน้าร้านนะครับ ก็คือวันที่ 6 ก็คือวันนี้ผมไปซื้อมา ก็มีของนะครับ แต่ว่ามันจะมีสีที่แบบว่า สีที่ผมไม่ต้องการนะครับ เป็นสีขาวสีทองอะไรนี้ครับ แต่ว่าผมชอบสีดำก็คือสีดำ Space Gray นี่แหละ ผมก็ตามหาอยู่ 2-3 ที่นะครับ ก็ไปเจอที่ Power Buy นี้ก็เลยซื้อที่นี่มานะครับ เป็นตัวสีเทานะครับ 128 จิก นี่เลยตัวแรกของผม ก็ซื้อมาเอาไว้ใช้งานตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวแล้วก็เปิดกล่องให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ผมได้ให้พนักงานเขาเปิดให้แล้วนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มก็คือฟิล์มตัวนี้นะครับ พนักงานก็จะติดฟิล์มตัวนี้ให้ 200 กว่าบาทเอง ผมก็จะแกะใหม่เลย นี่นะครับ มันก็จะซีลมาแบบนี้เลย เป็นแผ่นใส เราก็จะแกะออก เปิดเลยนะครับ เปิดออกมา ออกสิเพื่อน ปึ๊บ เปิดยากเกิน นี่ออกมาแล้วครับ หน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมติดฟิล์มกระจกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จแล้วก็ใบรับประกันของ Power Buy ผมก็จะวางไว้นี่ก่อน อันนี้คือตัวเครื่องมันนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องมันก่อนเลยดีกว่า อ่ะ ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวเครื่องมันก็จะมีคู่มือ สายชาร์จ อันนี้นะครับเฮ้ยเป็นอันนี้นะครับ เป็น Lightning Port อันนี้เป็น Type C แล้วนะครับ ว้าว เก็บไว้ก่อน มาดูที่ชาร์จมันนะครับ อ๋อ นี่ที่ชาร์จเป็นแบบ 20 วัตต์แล้วนะครับ เรามาดูตัวเครื่องมันดีกว่าครับ นี่เลยตัวเครื่องมาแล้วนะครับ สีดำ Space Gray ผมก็จะแกะซีลออกมาเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยังมีปุ่ม Home นะครับ กล้องจุดตัวหนึ่ง ปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ แล้วปุ่ม power อยู่ด้านบน สายชาร์จก็จะอยู่ด้านล่าง สายชาร์จเป็นสีขาวเนี่ยครับ Type C สายชาร์จเอาไว้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดเครื่องให้ดูเลยดีกว่า ติดแล้ว ตอนนี้โลโก้ขึ้นแล้วนะครับ สีสันก็จะเป็นแบบนี้นะหน้าจอ นี่ครับผมก็ยังไม่ได้ลงอะไรมานะครับ ก็ลงแค่โปรแกรมตัดต่อ Luma Fusion นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อพวกปากกาอะไรมานะ แต่ผมซื้อเคสมาเดี๋ยวผมให้ดูเคสดีกว่า อันนี้ผมซื้อมาจากข้างนอกอีกทีนะครับ อันนี้ 590 บาทนะครับ แล้วผมก็จะลองเอาไปใส่เลยนะ ipad gen 8 นะครับ กับ ipad gen 7 เนี่ย เหมือนกันเลย ใส่ไปเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบบฝาพับปิด เดี๋ยวผมจะไปเทสให้ดูนะครับว่าระบบกล้อง ระบบเกม แล้วก็ตัดต่อ มันจะดีแค่ไหนนะครับ กับ ipad gen 8 ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ไว้ชมกันคลิปใหม่นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ